จัดไปครับผม สวัสดีครับนะวันนี้เราก็จะไปตกปลากันที่อ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลทรนะครับ ตอนนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ประมาณบ่ายโมงเนาะตอนนี้ บ่ายโมงเรากำลัง มุ่งหน้าไปยังรัชโลทรนะครับ ได้การพูดคุยนัดแนะไว้กันกับน้ำโบ๊ทเนาะนัดกับน้ำโบ๊ทไว้อีกท่านเดี๋ยวจะไปร่วม ตกปลาด้วยกันนะครับ ก็ประมาณ1วัน1คืนครับทริปนี้ เดี๋ยวลองไปดูครับว่าจะมี หมายให้เราลงไหม ครับ ครับในส่วนของเหยื่อก็จะเป็นขนมปังนะครับวันนี้ ก็เตรียมมาทั้งหมด20กว่าถุงเลย22เดี๋ยว เรามา ปั่นเหยื่อกันครับ นี่ เหยื่อที่เราใช้วันนี้ มาครับ ผมปั่นทีละ3ถุงนะครับ เครื่องปั่นของผม มันแค่ครึ่งแรงเอง <laughs> ผมจะปั่น นี่ครับเนื้อ เนียนๆเลยนะครับ ขนมปังอย่างเดียว ครับหลังจาก ปั่นเหยื่อเสร็จนะครับผมจะพักเหยื่อไว้นิดนึงนะครับ ความร้อนของ การปั่นของเหยื่อของเราเมื่อเราปั่นเสร็จเนี่ยมันจะมีความร้อนครับ ผมจะ พักไว้เหยื่อประมาณสัก5นาที10นาทีเนาะ ก่อนที่จะนำไปใส่ในถัง นำใส่ภาชนะหรือนำใส่ถุงก็ตามนะครับ จะพักเหยื่อประมาณ5-10นาทีครับเพื่อให้มันหายร้อนก่อน เนื้อเหยื่อออกมาก็จะประมาณนี้ครับ ขนมปังอย่างเดียวนะครับขนมปังล้วนๆเลย ไม่มีส่วนผสม อื่นๆเลยครับ ครับตอนนี้ก็บ่าย 2นะครับเราถึงหมายแล้วครับ แต่นักตกปลาเยอะเลยครับ เดี๋ยววันนี้มาแจมกับน้าโบ๊ทนะครับน้าโบ๊ทตี รอแล้วครับ ได้หลายสิบหางแล้วใช่ไหมน้าโบ๊ท
ขึ้นจะขัน
นะครับน้าโบ๊ทตีรอ น้าโบ๊ทเพิ่งมาถึงนะครับนี่ครับปลานิลมาแล้วครับ
นี่มันนี่
เดี๋ยวขออนุญาต นี่ครับตัวสวยๆเลย เดี๋ยวขออนุญาต ตั้งเต็นท์แป๊บหนึ่งครับขนของก่อน ครับตอนนี้ก็บ่ายสองนะครับบ่ายสองนิดๆนะเราลงเหยื่อ ไม้แรกนะครับ มาแจมนะโบ๊ทนะครับ3คันครับเดี๋ยวพรุ่งนี้คันที่2นะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่า
เอาปึ้งติ้งไปห้อยคอมันไม่ต้องลงน้ำเดินน้ำ
แป๊บนึงสิ
แต่ตอนเย็นจริงอะยังว่าเสียงดังอ่ะ
ตะเพียนไทยนินละมาแล้ว เข้ากันเลย อย่างนี้ก็ยังชื่นใจบ้างนะบุญว่าตอนนั้นมาโอ้ยห่อเหี่ยวมากเลยไม่อยากจะได้ปลาเลย
โอ้โห
มาดูครับตัวแรก ของ รัชโลธรครับจะเป็น น้องตะเพียนหรือเปล่าครับ
เย็นสิ
ว่าของแท้หรือเปล่าครับ ถ้าตะเพียนนี่ของแท้นะครับ <laughs> นี่ครับ ได้รับการทักทายจากปลากระบอกนะครับตัวแรกพี่เอิร์ธขอดูปลาหน่อย กระบอกนะครับตัวแรกขอบคุณครับ
ตัวใหญ่ โบจะค่อยสื่อกินเลย เฮ้ยวันนี้จะได้
ณร้อยก้อนเหยื่อ
โอ้ย
มันจะหลุดไหมล่ะ
เป็นหยิบน้ำให้พี่หน่อย เออ พี่หยิบผมอยู่
รีบสะบัดเลย กินยังไงวะ ฝังไว้ฝังไว้ ไปครับลุยกันต่อ สู้กับตะเพียนครับ มาแล้วครับแต้มแรกครับ
บอกแล้วถ้าแม่วัดเป็นวันนี้ละหาเลยมึง
จากเจนุชนะครับในตัว ประมาณ4 นิ้วนะครับ แต้มแรกของเราครับ
อุ้ยปากเกือบรุดไปแล้วดิ
เจนุชจัดให้ครับ
ก้อนล่าสุดที่เอา
ตายแล
นี่ครับตี
้ ว
ทางกันกับน้ำโบ๊ทนะครับ
ส่องพระลูกตกปลาไม่ได้ปลา
มีผ้าไหมมีผ้าไหมเดี๋ยวจับพัน เดี๋ยวมันสะบัดใส่มือ
เดี๋ยวมาตามชมกันต่อครับ มาตามชมกันต่อ
มานี่มาแล้ว รู้ซะบ้างว่าใครวัดรู้ซะบ้างว่าใครวัด
ไม่เป็นไรค่ะ
มาครับดูน้องเอิร์ธครับยืดเลยครับคันนี้ มีไซส์หรือเปล่า สวิงไหมลูก ไม่ขนาดนั้นใช่ไหม อุ้ยมุดเลยเหรอ
หลุดละหลุดละ
เอามีบักตรงนี้เลยนะมด
น่ะหลุด
ทั้งปลา
หินเลยเมื่อกี้ ขึ้นปุ๊บ
ครับ ดูกันต่อครับ ยาวๆครับ หนังชีวิตครับเดี๋ยวเจนุช จะเอาทีเด็ดอะไรมา ให้รับชมกัน
มันจะติดตะพัก
มาตามต่อครับ
อืม
กองอยู่นั่นแหละ
ดูของน้าเนี่ยปลาสามตัวอยู่นี่หมดเลยเนี่ย เอ๊ะ
สวยไหมสวยไหม
กระบอก
กออีกดิกออีก
มีปลาตัวเดียวขึ้นมาเนี่ย เป็นแบบจะยืดอะ
สายสักสาย
กระบอกตัวสวยๆ มาครับ อีกหนึ่งแต้มครับ ใช้ฝ่ามือครับ
น้าตี น้าค่อมครับ น้าตีเลย <laughs> น้าต้องไม่เลยขาวอ่ะเลยขาวนี่ทางนี้เก้งเลย น้ามา ดึงทางนี้ก็ได้
ดูที่น่ะบานเลยปลาขาว
น้าเลยขาวมานี่หมดทางนี้หมดทางแถบ เพราะผมตีซ้ายขาวไง
ทรายเป็นคุยจังนี่วะเอกจัก
แต่เป็นขุยทั้งนี้เลยเนี่ย
ปลานิลน้อยไง
ปลานิลน้อยลุมแน่เลยของเราของนบุตรก็ถัก8 ถัก 4
มันเป็นไหมล่ะ
แท็กซี่แท็กซี่
มันขุยหมดแล้วเนี่ย
ธรรมดาผมก็คุยหน่อย เริ่มคุยกัน
เยอะเลยเนี่ยใต้เนี่ย
อ๋อ ใช่ไหน
ผมว่าตัวเดียวกับผมนี่แหละ ผมว่าคุย
นี่ไม่
ปลามันเยอะมันรวมมันปลากัด ปลา
ประกัดใช่ไหมไม่ใช่ปลานิลนะ
นิลกัด แทะลม
แล้วถ้าจบนี่
หยุดแล้วครับหยุดแล้วหยุดแล้วกด
อยู่แล้ว
เราไปตั้งคณะตลกไหมนะเวิร์ด
เงินตกใส่กระเป๋า
น้องเวิร์ดไปนอนตั้ง2 คืน น้องบอสไปนอนตั้ง2 คืนไม่เคยเห็นหน้ามันนินเลย แต่บรรยากาศมันโคตรดีเลยทุ่งมันลานมันหญ้ามันเขียวเลยนะน้องบอส
เราไป
โอ้โหกระบอก
ปลามันจะกดอ่ะ
นี่มาอีกหนึ่งแต้ม กับปลานิลไซส์เว้นๆนะครับ ตีเบ็ด3 คันครับ เบ็ดอยู่ข้างบนหมด3 คันเลยครับ น้องโบ๊ท3 คันน้องโบ๊ทบอกจะเหลือคันเดียวแล้วตอนนี้ บ้านเหยื่อไม่ทัน สวิงสวิงสวิง
เอามาทำไม
อยู่ป่ะ จะเหนื่อยตรงนี้เลยนะ
มันติดขึ้นมาเป็นตะเพียนล่ะ
นี่นะครับ ช่วงเย็นๆก็ยังเป็น น้องนินไซส์ทำเค็มเนาะ ไซส์ประมาณฝ่ามือ ไซส์เล็กๆนะ มาครับไซส์งามๆเหลืองๆเลยนะครับตัวนี้
นี่ ตัวใหญ่
งามงามสุดสำหรับช่วงเย็นนี้นะครับ เป็น นี่ครับไซส์งามๆนะ
ในกระติก
อีกหนึ่งครับ
เครื่องอยู่ในกระติก
ไซส์ ทำเค็ม สวยๆครับ
เท เครื่อง
มาอีกหนึ่งแต้มครับนะ
อืม
ไซส์สวยๆอยู่ครับ
นี่มันขึ้นเลย ผมจะบอกยากแล้ว คนทำทำเสร็จยัง อย่างเลยเมื่อกี้ผมยังเห็นมีหลายตัวอยู่ ยังไม่เห็น
เออปลาใหญ่ปลาใหญ่เนี่ยนะวะปลาใหญ่นะวะเปล่า
นี่ครับระโบทกระจั่วมาอีกหนึ่งแต้มครับไซส์สวยๆครับ นี่ครับ
รอบชั่วโมง
ขอโชว์ตัวหน่อยครับนะโบท ดูตัวหน่อยครับนี่ครับไซส์งามๆครับนะโบทนะครับ
เนี่ยเป็นขุยอีกแล้วอ่ะเพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อกี้เองอ่ะ
นี่ มี เว้นๆนะครับ ไซส์เว้นๆ ดูกันต่อครับ
คือตีใกล้ไกล
นี่ครับนี่ ทางฝั่งซ้ายนะครับนโบครับไซส์3ครับตัวนี้ไซส์3
3 ขีด
3 ขีดนะ สวยอยู่ครับตัวนี้ประมาณ 4-5 ขีดอยู่ครับประมาณ5 ขีดเลย ครับตอนนี้ก็ประมาณช่วง3 ทุ่มนะ ก็มีน้องนินเข้ามาทักทายเรื่อยๆนะครับแต่กินค่อนข้างห่างตัวครับ กับ ที่รัชโลธรนะครับ
ในถัง นี้ก็มีถังแดงก็มีถังผมก็มี
เดี๋ยว ตามชมกันยาวๆครับว่าจะมีไซส์สวยๆกันบ้างหรือเปล่านะครับ
ไม่มีอันนั้นเป็นถังแช่เฉย
เดี๋ยวลองมาตามชมครับ
แช่นี่ไว้
จะมีตัวสวยหรือเปล่า
เหยื่อ ปลานิล
นี่นะครับ4 ทุ่มนิดๆครับมีไซส์สวยเข้ามาทักทาย เดี๋ยวตามชมกันต่อครับนะ นี่ครับ2ตัวคู่เลยครับไซส์สวยๆครับ นี่ครับผม ตามกันต่อครับ
แต่น้องยอมใจหนูอะ
นี่ครับ เข้ามากินเรื่อยๆนะครับ เป็นน้องนินไซส์ประมาณฝ่ามือนะครับ ชมกันต่อครับนะตอนนี้3 ทุ่มนิดๆครับ
ใช่ไหม เขาจะให้เราเป็นคนตกเองใช่ไหม
นี่ครับก็มาเรื่อยๆนะครับ น้องนินไซส์ ฝ่ามือนะ
ใส่เคฟ
ชมกันต่อครับ
มาอย่างเงี้ย
แผลสุดๆ ก็ประมาณ4 ทุ่มนะครับ ก็ยังมีเข้ามาทักทายอยู่เรื่อยๆนะครับ ตามกันต่อครับนะ ปานาบดมีปานาเอกก็มี นี่ครับ ตอนนี้ประมาณเที่ยงคืนนะครับนะ
ทำงานอยู่ 2 ปีบ่อวินครับอ๋อ
ก็ยังเข้ามากินเรื่อยๆนะครับ
มา 12 ปีบ่ไหวทำงานอิสราเอลเลย
เที่ยงคืนละ ชมต่อกันยาวๆครับ นี่ตี 2กว่า ตี 2:20ฝนตก ใส่ต้องพักนะไม่ไหว ผมขึ้นมาพัก เงยตะเกียนรถตกเลย พรุ่งนี้เช้าไปลุยกันต่อ ครับก็เช้าของวันอังคารแล้วนะครับ เมื่อคืนเราก็ตกจนถึงประมาณช่วงตีสองตีสองกว่าๆนะมีฝนตกด้วยครับเมื่อคืน แล้วก็ตกไม่แรงครับตกพออยู่ได้อยู่ แล้วตอนนี้ก็ตี 5:30ครับเดี๋ยว ไปลุยกันต่อครับว่าจะมี น้องนินไซส์สวยๆหรือเปล่านะครับ ไปครับดูกันครับ
ตรงข้าม
ไฟตะข่ายปะ
หลับกันหมด
รู้จะทำเห็นเมื่อวานเห็นไฟโป๊ะ เต็มเลยหน้าบ้านเนี่ย
ก่อนคือใครจะเปลี่ยนโฟมอน ปฏิก็เปลี่ยนที เปลี่ยนทุกรอบเลยครับต้องใคร รอบเลย ไม่ได้
มันจะไหล
ไกล
โอ้
ไกลวิ่งไกลตลอด ในโลกนี้ใช่ไหมมีคนสักคนหนึ่งกาแฟตัวเดียว
เตะ
ขนาดนั้นใช่ไหม
เตะ หายมัน
เหมือนไหลลงมากองขึ้น
ก็อยากให้ตีไกลไงเขาถึงตีใกล้ๆกันไม่ดูในละหมาดมันขึ้น เนี่ย
มันมาไกลมาไหนวะ จริงต้องถึงขึ้นดีก็ได้
อืมมันไหล
หน้าเขาตีเอกตะคืนฝั่งขวามือได้โบ้สองตัว
อืม
โบ้เลยนะแล้วก็ เขาตีไม่ตีไกลเหมือนเรา
ตีเป็นหลุมอีก
ได้ตีได้อยู่ตรงนั้นอะ แต่ว่า ระวังหม้อ
อืม
ป้าอยู่ไหนหนูเอง ทำไม เยอะขนาดนั้นน่ะ
ไม่รู้มากองอยู่ด้วยกันเลย
อื้อหือปลาขาวก็บอก แม่นว่าใหญ่เลยใช่ไหม
ตัดเลยไหม นี่เลย นี่ รู้เวลาปลาช่วงไหนกินอะไร
ครับ มาแล้วครับเช้าๆน้องนินเว้นเว้น เดี๋ยวตามกันดูครับว่าจะมีไซส์สวยๆรับชมหรือเปล่า
ร้องเพลงแว่นแว่นมาเลยไง
แล้วเราจะโดนนโบสหลอกมาเชือด
เนี่ยสวิงเดียวมันอ่ะไม่เก็บขึ้นเลยครับ ยังไม่เห็นตัวเลยอ่ะ
ขวางมันไกล
อื้อหือ
ก็เลยเหมือนตื้น
ตรงนี้นะลูก บ่ายโมงนิดๆครับ มาเรื่อยๆครับตามดูกันต่อครับ เมื่อคืนนะครับ
2 โลก็ดูตัวใหญ่มากเลยนะ
2 โลกว่าๆครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะทำอาหารกินกันเลยเย็นนี้ลาบปลาตองไก่ครับ
โอ้ได้เป็น10โลเลยขนาดไหนเนี่ย ต้องคน
จัดไปครับผม ครับตอนนี้ก็3 โมงนิดๆนะครับ3 โมงครึ่งนะครับ ยังอยู่กับนาโบ๊ทอยู่ครับ นี่ครับเรา เชฟนะครับเจนุชนะครับ ลาบปลากายครับ เป็นปลากายที่ เมื่อคืน ตกไว้นะครับแล้วน้าบาข้างๆวัดให้ครับ <laughs> นี่ครับเดี๋ยวทำกินกันที่อ่างเลย ก็ บรรยากาศโดยรวมยังโอเคอยู่นะครับอากาศไม่ร้อนมาก แล้วก็นานักตกปลาก็ยังคงคับคั่งเหมือนเดิมนะครับ กินเรื่อยๆนะครับแต่ยังเป็น ไซส์ประมาณไซส์ทำเค็มเนาะ 3-4 นิ้ว 4-5 นิ้วเนาะ
ไอ้ที่ยืนจะยืนตรงไหนก็ยืนได้หมด ที่เหยื่อมันจะลงเลย
นี่แหละนะโบ๊ท
ไปเลยไปเลย ไปใกล้ๆไปตรงนู้น
โอ้ ร้อยอยู่นะผมว่า ตัวบิ๊กแว้น
เปิด ครับก็ส่งงานอ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลทรนะครับ กับทริป1วัน1คืนนะครับ วันนี้มาร่วมแจมกันนะโบ๊ท ก็ผลประกอบการก็ น้องนินแว้นๆเยอะพอสมควรครับ ก็ฝากนะที่สนใจอยากจะมาตกที่นี่เนาะก็รบกวนฝาก เรื่องขยะเนาะครับ แล้วก็ อยากตกก็สอบถามนานาที่ตกอยู่ก่อนนะครับ ตกได้ทุกคนครับ ตกได้ทุกคนผมก็ขาจรครับ ผมก็เดือน2เดือนมาทีครับ ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ